ชอบสมุนไพรและการดูแลสุขภาพจะปั้นช่อง Tiktok ยังไงดีนะครับผมเข้าไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับช่องค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะปั้นช่องเกี่ยวกับสมุนไพรกับการดูแลสุขภาพนะครับ แนะนำว่าเปิดช่องใหม่เลยดีกว่านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตั้งชื่อช่องนะครับ อาจจะเป็นชื่อเล่นก็ได้ เพราะว่าชื่อตอนนี้เนี่ยณัฐชยานะครับอาจค่อนข้างยากแล้วก็จำค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็รูปโลโก้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เห็นหน้าชัดๆนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการที่เรารู้เรื่องของการสมุนไพรกับสุขภาพนะครับ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับ ความรู้ของเรานะครับ มันสามารถไปช่วยเหลือคนได้มากครับ สมุนไพรที่เรารู้เรื่องเนี่ยนะครับ เราต้องการหารายได้จากอะไรครับ การดูแลสุขภาพที่เรารู้เนี่ยนะครับ เราต้องการหารายได้จากอะไรครับ ผมแนะนำว่าให้คิดไว้ตั้งแต่ต้นครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการแนะนำสมุนไพรเนี่ยนะครับ เราก็ต้องไปดูครับว่าโอเค เราจะขายพวกนะครับยาสมุนไพรหรือเปล่านะครับ เราจะขายการที่ให้คำปรึกษาหรือเปล่านะครับ เราต้องการหารายได้จากอะไรนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ พอเรารู้แล้วว่าคนดูของเราเป็นใครนะครับ เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ สุขภาพอะไรล่ะนะครับ เป็นโรคอะไรนะครับ เราโดดเด่นทางด้านไหน สมุนไพรทางด้านไหนที่เราโดดเด่นนะครับ ถ้าเราโดดเด่นในเรื่องของสมุนไพรสำหรับผู้หญิงนะครับ วัยเกษียณนะครับ วัยหมดประจำเดือนเราจะโฟกัสตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ คอนเทนต์ที่เราทำออกมาเนี่ย มันจะไปดึงดูดคนนะครับที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ พอเขาเข้ามาเจอคอนเทนต์ของเรานะครับ เขาสนใจในเรื่องที่เราพูดในเรื่องที่เราอธิบายนะครับ แล้วเขาก็จะชื่นชมเชื่อเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะซื้อสินค้าเรานั่นเองนะครับ step มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าเราพูดถึงเรื่องของสมุนไพรนะครับ ของผู้หญิงที่เป็นวัยหมดประจำเดือนอย่างนี้นะครับ เราก็เล่าเรื่องราวต่างๆว่านะครับ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะครับ และนะครับมันจะใช้สมุนไพรอะไรนะครับ เราก็อาจจะเล่าว่าสมุนไพรอย่างนี้นะโน่นนี่นั่นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็บอกว่าวิธีการที่จะทำเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ จะต้องมีการปรุงโน่นนี่นั่นนะครับ พอคนดูรู้สึกว่าการปรุงเนี่ยมันยากเหลือเกินนะครับ เอ๊ะมันมีทางลัดไหมมันมีอะไรที่เป็นสำเร็จรูปแล้วให้เขาสามารถเอาไปดื่มเอาไปกินได้ทันทีมีไหมนะครับ ก็เนี่ยเป็นไอเดียครับ แล้วก็ให้แนะนำให้ไลฟ์ด้วยนะครับ ไลฟ์พูดคุยนะครับ สอบถามว่าใครมีปัญหาอะไรนะครับ ไลฟ์พูดคุยนะครับว่าคนดูของเรานะครับเขาสนใจเรื่องไหนนะครับ เราจะได้เอาหัวข้อนั้นมาพูดนะครับ ผมมีผู้ติดตามอยู่คนหนึ่งนะครับ ก็ท่านเป็นหมอนะครับ ชื่อคุณหมอเหมียวครับ หมอหัวใจนะครับ ก็โฟกัสแต่เรื่องหัวใจ ชัดเจนว่าพูดแต่เรื่องหัวใจนะครับ ซึ่งมันก็จะง่ายในการ scope คนที่มีปัญหาเรื่องหัวใจนะครับ อย่างของช่องของคุณณัฐชยาเนี่ยนะครับ สมุนไพรอะไรที่มันเฉพาะเจาะจงมีไหมครับถ้าเรานึกไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าคนดูต้องการอะไรนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยทำออกมาเยอะๆครับทำออกมาหลายๆอย่างนะครับ เสร็จแล้วลองดูว่าคลิปไหนมันได้ feedback ดีที่สุด เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยดึงคลิปนั้นออกมา แล้วก็ทำเรื่องนั้นเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็ลองทำดูครับ ผมคิดว่าความรู้ที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ มันมีคุณค่ามาก มันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้มากนะครับ ก็เอาเรื่องเหล่านั้นเนี่ยเอามาเล่าครับ แล้วก็ดึงดูดคนที่มีปัญหามาให้เราช่วยเองนะครับ